เฮ้ทุกคน คือวันนี้เรามาแกงเทโพใช่ไหม ถึงแกงเทโพมันไม่เจ็บปวดเท่ากับใส่ผักบุ้งนี่ ซื้อผักบุ้งมาสองมัด มัดละ 20 สองมัด 40 กูชาบช็อก ตั้งแต่
ใครไปซื้อ
กูกะโล ตั้งแต่กูเกิดมาถึงก็กูอีตายรอบที่สี่ละนะ กูนี่ไม่หอนซื้อทีอะผักบุ้งมัด 20 มัน แต่ว่าที่นัดนะ สามมัด 20
มัด 10 บาท
มัด 10 บาท สามมัด 20 ไอ้สามมันขาย
จริงอะ
เออ เออ
ถึงวางเธอที่นัดถึงว่า
ถึงกูว่ากูลืมไง กูไม่ได้ไปซื้อที่นั่น กูชอบของแพง
มาอยู่ตกใจอยู่ที่บ้าน
กูว่านึกว่า
ไม่ แต่ว่ามันมากไม่เบื่อนะ
นี่มันก็ปกตินะว่ามา คือกูเข้าใจ ถ้าเกิดว่าของแพงอะ ลิด มึงเข้าใจไหม
ของมันแพง
ของแพงคือกูเข้าใจ แต่ถ้าเพื่อนเขาขายมัด 20 กันนั้นกูไม่ว่า แต่นี่มึงแหละว่าเป็นรูนู่นนอนกินนะ
มันมาธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติ โอเค
ตั้งนี่
กูจะได้รู้ ถึงอันสองมัด 40 บาท มึงใส่ไปให้เหม็ดเลยดิ ถึงปลามึงตักออก กินผักบุ้ง วันนี้มึงเชื่อกูตะ เข้าใจไหม
ได้ เข้าใจ
ก็เอาออกตาปาน
เดี๋ยวได้ปลาสุกก่อน
อ๋อ ได้ ถึงตักออกไปเลยนะ
นี่คือไอ้นั่นได้กูควาน มึงจ่ายกูควานไอ้นั่น
หรอ
นอน กูล้างแล้วก็
น้อยอยู่
พริกเล่อะ
ลบไปไอ้ก็ไป ทั้งเพลงเลยมี
ขนาดกูแช่น้ำล้างๆ เลยนะ
ปุยปุยเลยลูกหนุ่ย
ที่น้องทิน
กุยกุย
จุ่มเลยตาตัวอันนั้นน่ะ
จุ่มดิกู
พาลูกพาลบไปไอ้ก็บอกนะพี่
กูแช่น้ำกูล้างเลยอะนะ
นั่นมัด 20
แล้วมันเป็นผักบุ้งธรรมชาติหน่อย
ผักบุ้งธรรมชาตินอนกิน แต่ถ้าผักบุ้งใส่ยาเบื่อหนูนอนมันจะไม่กิน
ไปล้างเลยเลย
ไม่ มันจะสวยๆ แววๆ
เออ ควัดๆ เลย
เองตัวมันเลยไม่บอก ไป